ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะยืดเหยียดเน้นผ่อนคลายนะคะ ฝึกได้ในทุกๆวันเลยในท่าในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เหยียดขาสองข้างตรงไปด้านหน้าค่ะ ห้ามดูถูกท่าง่ายนะ ฝึกให้ถูกนี่เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ หมุนข้อเท้าค่ะ Relax relax หน่อยนะ แล้ว reverse ค่ะ หมุนกลับค่ะ ย้อนกลับอีกทิศนะคะ ทิศไหนก่อนก็ได้นะ เราจะมายืดสะโพกกันเบาๆนะคะ พับเข่าซ้ายเข้าหา วาง เท้าซ้ายไว้บนแขนขวานะ แล้วก็ บิดทางซ้ายทางขวาเนาะ ใครที่สะโพกตึงเนี่ย เหมือนเราอุ้มลูกนะ ดันอกไปด้านหน้าค่ะ แล้วยืดหลังให้ตรง แล้วค่อยหมุนนะ อย่าขึ้นท่าได้แล้วหมุนเลยนะ เวลาจะหมุนนี่คือหลังต้องตรงนะคะ เซตท่าดีๆแล้วค่อยหมุนเนาะ ขยับข้อต่อสะโพกกันค่ะ เอามือขวา รองไว้ใต้ส้นเท้าซ้ายค่ะ แล้วเอามือเข้าซ้ายจับที่ขอบเท้าค่ะ เหมือนเราจะ ตีศอกไปด้านหลังแบบนี้อึ๊บอึ๊บแบบนี้นะ จะได้เปิดข้อต่อสะโพกไปด้วย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เอาหัวแม่เท้าข้างซ้ายแตะติ่งหูซ้ายตัวเองค่ะ นี่เราจะเห็นว่า ได้ ความยืดเพิ่มนะ เอาหัวแม่เท้าไว้แตะติ่งหูนะ ถ้าแตะได้นี่ถือว่าโอเคแสดงว่าขาไม่ตึงเท่าไหร่นะ ใครไหวยัดเข้าไปในหูได้เลย ค้างไว้ เหมือนฮัลโหลฮัลโหลเลยนะ อย่าลืมเฟกปลายเท้าขวาไว้นะ 3 2 1 แล้ววางไว้ ประกบปลายเท้าไว้ด้าน ปลายเท้า ประกบปลายเท้าซ้ายที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วยกก้นขึ้น เหยียดปลายเท้าให้ เต็มนะ วางเท้าซ้ายที่พื้นค่ะ แล้วดันสะโพกเหยียดแขนขึ้น เหมือนเราส่งสะโพกไป ขึ้นหาเพดานส่งแขนขึ้นข้ามศีรษะค่ะ แล้วกลับมานั่งเหยียดขาเหมือนเดิม เอาเข่าสองข้างทับกันให้เยอะที่สุดเอาเท้าซ้ายข้ามมาไว้ที่ข้างสะโพก ขวา ถ้าสะโพกเราตึงมันจะ ข้ามได้นิดหน่อยข้ามไม่ได้ลึกนะ เอามือโกยเนื้อก้นเอาข้ามเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ เฟกปลายเท้าขวาไว้นะคะ สำคัญมากนะห้ามลืมนะ เอาสองกำปั้น วางที่เข่าค่ะ แล้วหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลง เอาศอกวางที่กำปั้น กำปั้นเนี่ยเอาไว้พยุงคอไม่ให้เราเกร็งเฉยๆนะ ถ้าใครไม่ถึงก็ต่อหัวแม่มือขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะ เท้าด้านหน้าต้องตั้งสวยๆกระดก ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ ถ้าตึงแล้วก็ค้างไว้ค่ะ ใครอยากได้ความยืดเพิ่ม เอาหนึ่งออกเอากำปั้นออกได้ ใครเอาออกได้สองก็ออกค่ะ อยู่ในจุดที่รู้สึกสบายนะ เหมือนหมอนวดที่เก่งๆเขาจะใช้แรงที่พอดีร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะเราก็ต้องเป็นหมอก็นวดที่เก่งไม่ต้องเพิ่มความบาดเจ็บให้ตัวเองเนาะไม่ต้องซีเรียสนะ เราอยู่ในจุดที่รู้สึกเราออกแรงพอดี ถ้าสบายมากไป ก็ไม่รู้สึกว่าได้ยืดนะ ให้มันรู้สึกตืดๆแล้วโดนเส้นเนี่ยแล้วไม่ระบมเนี่ยอันเนี้ยถูกต้องค้างไว้5รอบลมหายใจ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนี่พึ่งข้างเดียวนะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ มันจะรู้สึกฟินนะเวลายกลำตัวกลับขึ้นมาเนี่ยเหมือนเลือดเราวิ่งปื๊ดขึ้นเลยถ้าทำถูกทางนะทางง่ายๆอย่าดูถูกเห็นไหมบอกแล้ว พักทางนี้สักครู่ แล้วเหยียดขาไปด้านหน้า ขยับขึ้นลงขึ้นลงก่อน ก่อนจะไปอีกข้างหนึ่งนะ พับขาขวา เข้ามาแล้วเอาปลายเท้าขวาไว้ที่ศอกซ้ายเอา ศอกขวาอ้อม หัวเข่า ขวาค่ะแล้วยืดลำตัวขึ้นหาเพดานนะ แล้ว เหวี่ยงค่ะไปทางซ้ายทางขวานะยืดสะโพกกันก่อนนะ คลายสะโพกกันก่อน ยืดน่องยืดสะโพกก่อนไกวนะไม่ใช่ห้ามจับแล้วไกวเลยไม่ได้นะดันอกไปด้านหน้ายืดหลังขึ้นให้ตรงๆก่อนนะ เพิ่มองศาการขยับก่อนนะ เราจะได้ไม่ยืดไม่งัดนะสลัดเพชรตึงๆทำท่านี้ได้ ทางไว้3 2 1เอามือข้างซ้ายรองไว้ใต้ส้นเท้ามือขวาจับขอบเท้าค่ะ แล้วจินตนาการเหมือนเราจะตีศอกไปด้านหลังนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ถ้าเรายืดได้ดีนะเราจะยกปลายเท้าหาติ่งหูขวาได้ ซ้ายขวาไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะใครไหวค้างไว้ค่ะ3 2 1วางส้นเท้าไว้ใกล้ๆเป้าตัวเองค่ะเราจะบิดขี้เกียจกันนิดนึงมือขวามือซ้ายวางด้านหลังค่ะ ยกก้นแล้วเราเหยียบ เท้าให้เหยียดเต็มพื้นนะ แล้วชูแขนอีกข้างดันสะโพกขึ้น เหมือนเราบิดขี้เกียจนะ5 4 3 2 1วางก้นกลับมาค่ะ ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะเราข้ามเข่าขวามา ทับเข่าซ้ายค่ะ แล้ววางปลายเท้า เท้าขวาไว้ข้างสะโพกซ้ายเลยนะเฟลกปลายเท้าซ้ายขึ้นโกยเนื้อก้นขึ้นค่ะ จัดท่าได้ดีแล้ว เอาสองกำปั้นไปไว้ที่หัวเข่าค่ะเท้าต้องเฟลกไว้นะ แล้วพับลำตัวลง เหมือนเราจะเอาคางไปไว้ที่ กำปั้นนะ นี่ option แรกสำหรับคนที่ตัวตึงมากวางแค่นี้ แต่ถ้าใครวางไม่ได้ก็ต่อหัวแม่มือช่วยแบบนี้ก็ได้นะ เราแค่พยุงคางไว้ไม่ให้เราเกร็งคางแค่นั้นเองนะ มือเนี่ย แต่ถ้าใครไหวก็เอาออกได้เลย พับลำตัวลงได้ทั้งหมด ค้างไว้ 3 2 1 ค้างไว้5รอบลมหายใจก็ได้นะ ไว้เขายืด ไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาแบบเจนะ จะแค่ทำให้ดูว่ามันถ่ายรูปได้สวยๆเก๋ๆแค่นั้นเองนะ วางไว้ 3 2 1 ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะ สังเกตว่าเลือดวิ่งปุ๊ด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 อันนี้มาถูกทางแล้วแสดงว่าเรานวดถูกจุดนะ คลายเท้าออกมาค่ะ ขยับขึ้นลงขึ้นลงอีกรอบค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัว หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นแล้วเหยียบปลายเท้าติดพื้นทั้งหมดนะคะ ให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะ Reverse Plank ค้างไว้ 3 2 1 ใครไหวทิ้งศีรษะลงได้ 3 2 1 วางสะโพกลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ วางหน้าผากที่หัวเข่าโก่งหลังเล็กน้อย หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ slow down แล้วค่อยยกศีรษะขึ้นโยงมือซ้ายเป็นรูปถ้วยค่ะ มือขวานี้กดเต็มน้ำหนักนะ เราค่อยๆบิดตัวขึ้นทางซ้ายแล้วยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ มือด้านบนกับด้านล่างจะต้องตรงกันนะ ใครที่ยกมือได้เยอะๆ ยกไปเลย ใครที่ไหล่ตึงยกไม่ขึ้นเนี่ย ฝึกท่านี้บ่อยๆนะ เหมือนเราจะเอื้อมไปจับเพดานเลย มันจะได้ปลดล็อกหัวไหล่ได้ดีนะคะ หายใจยาวๆค้างไว้ ห้ามกั้นหายใจนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ ทีนี้เราจะพับแขนซ้ายไขว้หลังค่ะ เอาหลังมือแตะที่ก้นขวาได้เลย แล้วหัวไหล่ด้านบนเปิดขึ้นหาเพดานค่ะ เป็นการยืดเส้นเอ็น กล้ามเนื้ออกเราจะได้ ยืดขึ้น แล้วยกแขนซ้ายขึ้น แล้วสอดไปหลัง ศอกขวา แล้ววางหน้าผากลง ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆวางมือขวาลง หายใจเข้าเหยียดแขนขวาไปแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วอ้อมมือซ้ายไปไพ่หลังไว้ค่ะแล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออก สอดไปหลังสอดศอกค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกอ้อมมือซ้ายไพ่หลังไว้ หายใจเข้าค่อยๆโยกค่ะ หายใจออกค่อยๆสอดแขนซ้ายใต้แขนขวาค่ะ แล้วส่งแขน ขวาขึ้นหาเพดาน กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ส่งขาซ้ายแขนซ้ายขึ้นหาเพดานและเอามือซ้ายอ้อมไพ่หลังค่ะ แล้วส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ แล้ว ส่ง บิดหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานค้างไว้3 2 1ถ้าแค่นี้ยืดเหยียดน้อยไปเนาะ ยกขาซ้ายขึ้น ใครยกได้ก็ยกนะยกไม่ได้ไม่เป็นไรนะ สำหรับใครที่การทรงตัวยังขึ้นไม่ไหวก็ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้วยกขาซ้ายขึ้นแทน ค้างไว้3 2 1กลับมาค่ะ ทีนี้เราจะทำข้างขวาแล้วนะ หายใจเข้าหายใจออกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน มือสองข้างต้องอยู่ระนาบเดียวกันนะถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะพยายามยืดมือขึ้นเหมือนจะจับเพดาน แล้วอ้อมมือขวาไพ่หลังไว้ค่ะ ค้างไว้แล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน พับไพ่หลังช้าๆนะ หัวไหล่มันจะได้หมุนเล็กๆเนาะเวลาเราเอามือมาไพ่หลังนะคะน้ำเลี้ยงหัวไหล่จะได้ถูกสร้างนะ เบ้าหัวไหล่เราจะได้ ทำงานได้ปกติขึ้นนะคะ แล้วส่งแขน ขวาขึ้นหาเพดานสอดไปใต้แขนซ้ายระวางขมับขวาลงค่ะ ไปไหวส่งแขน ซ้ายขึ้น แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดาน ให้ไหว ไพ่หลังไว้ค่ะมือขวาไพ่หลังแล้วเปิดหัวไหล่ขึ้นหาเพดาน ง้างหัวไหล่เล็กๆได้ทำเลยนะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นแล้วสอดไปใต้แขนซ้ายค่ะวางขมับลงค่ะวางขมับขวาลงที่พื้นส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าค่อยๆยกแขนขวาขึ้น หายใจออกไพ่หลัง อย่าลืมง้างไหล่ขึ้นหาเพดานนะ หายใจออกค่อยๆสอดค่ะ หายใจเข้ายกขึ้น กลับมาตรงกลางแล้วจิกเท้า ซ้าย ออกไปแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานอ้อมไปไพ่หลังไว้ด้านหลัง หายใจเข้า จะออกบิดลำตัว ขึ้นหาเพดานใครไหวยกขาซ้ายขึ้นค่ะ ได้แกนกลางลำตัวนะใครขึ้นไม่ไหวสังเกตไหมเมื่อกี้จะขึ้นไม่ได้นะข้างนั้นน่ะแต่ข้างนี้ขึ้นได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ยกขาขึ้นไม่ได้แบบเตยแบบนี้นะให้ยกแขน ขวาขึ้นหาเพดานมันจะได้ยกขาได้ ค้างไว้3 2 1วางค่ะ ยังอยู่ที่ท่าโต๊ะนะจ๊ะทุกคน แล้วนั่งทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสค่ะ กล้ามเนื้อบางบัดที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเขานะมันจะค่อนข้างตึงเนาะเพราะมันไม่ค่อยได้ขยับนะ มันเลยทำให้ไม่มีแรง และทำให้เกิดอาการ บาดเจ็บในระยะยาวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ยืดบ่อยๆ ขยับบ่อยๆ ยืดบ่อยๆ เนาะ ร่างกายมันจะหาย ไปเองอัตโนมัตินะ ค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆขยับ ค่อยๆปรับกันไปเนาะ พักในท่านี้สักครู่ค่ะ ยกลำตัวขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เห็นไหมได้เหงื่อนะท่าง่ายๆ อย่าดูถูกท่าง่ายนะคะ ฝึกในทุกๆวัน เดี๋ยวร่างกายเราจะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ